แล้วคุณเคยคิดไหมว่าวันวันหนึ่งจากคุณที่เป็นทอมมาคุณก็จะได้กลับมาแปรผันเป็นผู้หญิงเหมือนเดิม
ไม่ แล้วก็ไม่มีวันนั้นด้วย
เอาผมถามหน่อยถ้าเกิดสมมตินะในอนาคตคุณเป็นผู้หญิงเนี่ยคุณจะเอาลูกกี่คน
ไม่มี
ก็นั่นไหนลูกเขาน่ะ
ถาม
ใช่อย่าผ่ามานี่เร็ว
ผมถามไม่เฉยไป
ไม่
ก็ทำท่าต่อไปก็ได้
ไม่ทำท่าไม่เอา
มันอาจจะไม่เกิดขึ้นจริงหรอกแต่ถ้าเกิดสมมติคุณในอนาคตอ่ะคุณเป็นผู้หญิงคุณจะมีลูกกี่คน เอามันจะไม่เกิดขึ้นหรอก
อย่าไปทำงั้นสิต้องทำงี้ถาม
ตอบ
ถ้าไปเป็นผู้ชายไปมีแฟนแล้วไปอยากมีลูกกี่คน
อ่า
อ๋อเออ
อ่าอ่าอ่า
ถ้าไปผู้ชายได้นะ
อ่า
ไปมีแฟนไปอยากมีลูกกี่คน
อ๋อ ผมก็จะมีลูกแค่ สองคนครับ
ทำไมคุณถึงไม่มีลูกคนเดียวล่ะ
มันจะ
เหมือนคุณใช่ไหม
ไม่ ไม่มัน
มันจะรู้สึกไม่มีเพื่อนอย่างนี้เหรอ
ใช่เราต้องมีเพื่อน
จะมีกี่คนนะ
สองครับ
โอ้ไหวอยู่
ใคร
ผมไหวอยู่
ในตามที่ผมเป็นผู้ชาย
งั้ นคุณรู้แล้วใช่ไหม